สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม DevilPetchChanel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมใน ARK Survival Evolved ครับผม EP ที่น่าจะ 8 แล้วนะ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นเสือเทพนะผมแต่ไม่ใช่เทพธรรมดานะเป็นเสืออมตะด้วยนะผมไม่เชื่อดูครับผมมันอัพอะไรไม่ได้นะ ก็ไม่มีอะไรให้อัพเลย มองไม่เห็นนะครับผมแต่เราน่าจะดูที่กล้องได้นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู ดูครับดูเลือดดิ เลือดกับ damage มันวัดไม่ได้ครับผม ใครอ่านได้มันโคตรโหดเลย โอเค ก็ไม่ต้องดูค่าพลังอะไรกันมากนะตัวนี้คือมันไม่มีอะไรให้ดูอยู่แล้วเพราะว่ามันโคตรโหดนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาตัวนี้เนี่ยไปเล่นสัก10 นาทีนะครับผม แล้วก็จะมี แมตช์ท้ายคลิปด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าไดโนเสาร์นี่ก็น้อยเหมือนเดิมเลยเนี่ย เครื่องผมนี่ไดโนเสาร์ไม่ค่อยเกิดไม่รู้เป็นไรเฮ้ย อันแน่ พูดปุ๊บมาปั๊บมา Warden Giga เดี๋ยวเราจะประเดิมกันก่อนเลย ลืมให้ดูท่านะผมก่อนจะไปฆ่ามัน คลิกซ้ายก็เป็นท่ากัดนะครับผม กัดแล้วก็มีพลังทองๆนะครับผม ถ้าใครเคยดูคลิปพี่บอลเกมเมอร์แซดนะครับผมตอนที่พี่เขาเล่นนะครับยังไม่มีวงแหวนตรงตีนนะครับผมมันน่าจะเพิ่งอัปเดต ก็คลิกขวา คำรามนะครับผม กด C ระเบิด ผมได้ลองเล่นมาแล้วนะครับผมตัวนี้ ส่วนกด X นี่ยิงลูกบอลนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปจัด Warden Giga กันเลยดีกว่าเอาท่าเบาๆอ่ะ หาย50 ล้านนะครับผม ยิงมันแรงกว่านั้นนะแต่ว่า ก็คือมันน่าจะตามเลือดของศัตรูเลยฮะโอเคไป เฮ้ยเริ่มเกิดแล้วไดโนเสาร์เริ่มเกิดแล้วอาจจะแหลกหน่อยครับผมขออภัยด้วย เดี๋ยวว่ายน้ำไวไหมเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวเราว่ายน้ำไปดีกว่า โอ้โหจ้าเฮ้ยโอ้โห Warden ต่อเนื่องครับผม นี่ผมไม่ได้เสกกันเนี่ยคือมันเกิดมาเองของมันนะแล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ยเฮ้ย อันนี้คือผมไม่ได้เสกแต่อย่างใดนะผมแต่ผมตั้งการเกิดไดโนเสาร์ไว้เยอะหน่อย มันก็อาจจะเกิดเยอะแล้วก็อาจจะแหลกด้วยนะครับผม กูจะขึ้นยังไงอะครับ <laughs> โอ้ย งั้นเดี๋ยวผม ตัดไปตอนที่ผมขึ้นได้เลยแล้วกันเพราะว่านานแน่นอนครับผมถ้าว่ายน้ำไปอย่างนี้โคตรช้าโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ ไปถึงตอน Warden กันเลย โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ขึ้นฝั่งมาได้แล้วนะเดี๋ยวเราไปตามล่าไอ้ Warden ลิงตัวเมื่อกี้กันเลยครับผม เมื่อกี้มันน่าจะอยู่ประมาณฝั่งนี้เอ้ยเดี๋ยวล่วงขึ้นไปนี่ซวยนะเนี่ยไปเดี๋ยว ทำลายป่ากันดีกว่า มันรกนะผมมันบัง มึงทำลายให้หมดนะครับผม แล้วก็เสือเทพตัวนี้นี่คือต้องเสกมานะครับผมไม่สามารถจับได้นะครับผม ก็มันก็สมควรที่จะเสกมาอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นไดโนเสาร์ไม่มีวันตายนะเฮ้ยตรงนู้นไฟอะไรเนี่ยอ๋อไฟของเรา โอ้โหตรงนี้เพียบ เดี๋ยวค่อยๆเดินเลย เดี๋ยวร่วง เดี๋ยว เมื่อกี้กว่าจะขึ้นได้นะผม5 นาทีอะ ไหนมึงอยู่ไหนครับไอ้ Warden ลิงเดี๋ยวมันจะ lag นะ เดี๋ยวผมปรับกราฟิกลงหน่อยดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวจะ lag นะผม โอเค น่าจะช่วยเอาไม่ช่วยดีกว่าน่าจะเป็นที่ไดโนเสาร์มันเยอะเกินนะผม นี่เรามาเจอ Warden แล้ว เดี๋ยวดูเลือดมันก่อนดิ โอ้เลเวลล้านเดียวเองเหรอ เอ้ยไม่ใช่เลือดล้านเดียวนะผมเลเวลต้อง38,000ผมไม่มีทางเสกเลเวลเยอะขนาดนั้นมาเล่นแน่นอนนะครับผม ไอตัวนี้นี่ไอพวกนี้นี่ยิ่งเลเวลเยอะน่าจะยิ่ง เลือดน้อยนะผมเดี๋ยวเราจัดมันกันเลยดีกว่า นี่ตายได้ของโคตรเยอะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะผมเมื่อกี้ไดโนเสาร์เริ่มมาเกิดเยอะแล้วนะคำรามแม่งเลยนี่ กัด ไอตัวนี้ท่าเยอะมากๆนะผมลองกดซีดูแมมมอสผู้โชคร้าย แล้วก็ตัวนี้ชาลิโปเทเลียมเอ้ยไม่ใช่เมกาเทเลียม ตีเข้าไปครับผมไดโนเสาร์ mod ไม่เคยจะเกิดนะเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นไดโนเสาร์ธรรมดาที่มาเกิดเดี๋ยวเราไปจากตรงนี้ดีกว่าแม่ง เยอะเหลือเกินนะครับผม ไดโนเสาร์อาจจะเยอะ เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆฝั่งขวา เอ้าตาฝาดแล้ววะเนี่ยเอาระเบิดตรงนี้เลย เป็นชุด ชื่อไม่ขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยต่อฝั่งนี้กันเลยดีกว่าเนี่ย ไหนแถวนี้มีไดโนเสาร์ไอ้ข้างไหมเนี่ย เฮ้ย อ้าวไอเต่ายักษ์นะผม เดี๋ยวเจอกันในหนุ่ม คลิกขวาใส่เลยนี่ตาย 2,000 ล้าน เลือดโคตรเยอะ ไปลุยกันต่อไป กัดไปอีกแถวนี้มีไดโนเสาร์ mod มาเกิดไหมเนี่ย ผมว่าทุกคนอาจจะ lag ว่ะแป๊บนึงผมจะทำยังไงดีวะ เดี๋ยวผมปรับกราฟิกลงได้ปะ เอา medium พอดีกว่า เพราะถ้าอัดคลิปนี่มันจะ lag นะครับผมเดี๋ยวผมปรับกราฟิกให้มัน ลงนิดนึง medium พอละ ก็ไม่ช่วยว่ะแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม น่าจะเป็นที่ไดโนเสาร์มันเกิดเยอะเกินนะครับผม นะ โอ้เดี๋ยว ตั้งค่ากราฟิกไม่สนุกเลยกัดกัดไปกัดไปกัดไป กัดไม่ให้หมดเฮ้ย ข้างล่างนี่จะเป็น Prime Alpha หรือเปล่า ใช่ด้วยโอ้โหโคตรเล็กเลยเว้ยเฮ้ย ทำไมค่า status มันเล็กขนาดนี้ไม่เป็นไร เมื่อกี้ผมน่าจะไปปรับอะไรผิด ไม่ <laughs> เป็นไร แค่ลุยไปเรื่อยๆยิงไดโนเสาร์มันเยอะนะผมแต่ชื่อมันไม่ขึ้นแค่นั้นเอง เพราะไอ้ตัวนี้นี่ มันตีแบบว่าชื่อจะไม่ค่อยขึ้นนะผม คนที่ชอบความสะใจในเรื่องของชื่อขึ้นก็ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะ โอ้ยลอยลอยลอย ยิงลูกไฟดิทำลายป่าดูดิ ทำลาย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 ป่าเรียบ สุดยอด ปล่อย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  ยิงไปเรื่อยๆ แต่ผมงงมากเลยนะผมเล่นมา ร้อยวันพันปีแล้วผมไม่เคยเห็น Warden เกิด2ตัวซ้อนกันอย่างนี้นะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่โชคดีนะผมเฮ้ยเดี๋ยวข้างในเหมือนเห็นอะไรอ๋อ Phoenix เทพนี่หว่า เดี๋ยวลงลงลงเดี๋ยวแม่งเตลิดไปไกลเอ้ยหล่นน้ำ ใจเย็นๆเสือเทพมานี่ก่อน เราจะกลับไปฆ่า Phoenix ไหม เสียงพามอัลฟาหรือเปล่าวะ ยิงลูกไฟดูดิเผื่อตาย ตายเปล่า เหมือนจะไม่ตายเฮ้ยข้างล่างนี่ตัวอะไรวะอ๋อกวางจัดกวาง มึงมานี่เอ้าเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนจะมี Chaos Wyvern พ่วงมาด้วยนี่หว่า ไม่เป็นไร ก็ตายคู่กันไปนะครับผม เนี่ยไอป่าตรงนี้แหละปัญหาเยอะนะครับผม อาจจะทำให้แหลกแล้วก็ มองอะไรไม่ค่อยเห็นนะผมเพราะฉะนั้นเราต้องทำลายทิ้ง เฮ้ยข้างบนลิงทองนี่หว่า ไปจับมาดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่จับไปฆ่าพูดผิด ลงลงลงโอ้โห เดี๋ยวมันจะชอบเตลิดไปไกล เฮ้ยด้านซ้ายมีบาฮามุดด้วยว่ะ เอาลิงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปจัดไอ้บาฮามุดกันต่อ วันนี้ก็เหมือนไดโนเสาร์เทพก็เกิดเยอะอยู่นะเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะไม่เกิดแล้วเฮ้ยขึ้นดิ จัดกัดโอ้โหไม่โดนเหรอ คำรามนี่ ตายชัวร์ครับ ไม่ได้เกิด ทัศนียภาพมองยากมากเลยว่ะ เมฆหมอกครึ้มมากเดี๋ยวมาเล่นมุมกล้องหน้ากันดีกว่า ข้างหน้าสไปโนน้ำแข็งกัดไปธรรมดา เดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆนะผม ถ้าปีดค่อนข้างช้าเลยนะ แต่มันก็จะแหลกๆเฮ้ยอะไรเนี่ย เสือเทพ มิดเซเบอร์ทูช แล้วตรงเนี้ยมีตัวเทพเกิดไหมเนี่ยลานโล่งโอ้ย ดูดิมันจะไปได้ขนาดไหนเนี่ย โอ้โหโคตรไกลคำรามกลางอากาศ โอ้ยช้าเหลือเกิน เฮ้ยข้างหน้ามีม้าเทพด้วยครับผม เดี๋ยวไปจัดมันกันดีกว่า เอาลูกไฟพอแล้วไอ้ตัวเนี้ย จระเข้ เฮ้ย golden dodo นี่หว่า คำรามแม่งเลยนะครับผม กัดเข้าไปกัดเข้าไปครับผม กัดโคตรถี่ครับผม ที่เห็น damage ขึ้นนี่คือมันตายทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่แค่ชื่อไม่ขึ้น Phoenix มาอีกแล้วเอายังไงเนี่ย Phoenix เมื่อกี้ได้ยินเสียงคำราม ช่างมันนะครับผม เฮ้ยมาอีกแล้ว ไอเต่านี่มาตลอด กด C ดีกว่านี่ เดี๋ยวเราจะไปเกาะนรกกันดีกว่านะครับผม เกาะนรกแต่ถ้าเกิดช่องพี่บอมเขาจะเรียกว่าเกาะคาโน่นะครับผม แต่ผมเรียกเกาะนรก เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย พามาฟ้าอีกแล้ว คำรามไปเลย อันนี้เกาะเสี้ยวพระจันทร์นี่หว่าไม่มีไดโนเสาร์โหดแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยน เอาไปไหนกันดีวะ เดี๋ยวจะลุยอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะนรกกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับผม โอเคครับผมระหว่างทางจะไปที่ผมเจอ Dragon Emperor ด้วย เอาไงอ่ะ ก็กด X ให้มันไปนะครับผมตายเปล่า อุ้ยไม่ตายเข้ามาเข้ามาเข้ามา ดูดิมันจะตีเราโดนไหม ตีไม่โดนเช่นเคยนะผมไอตัวนี้เหมือนพ่อก๊อตเลยนะผม กัดไปเลยนะผมหายโอเครอบนี้ตัดจริงๆละเมื่อกี้มันเจอตัวเทพแบบบังเอิญนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยโอเคครับผมตอนนี้เกาะนรกอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะผมแต่ ผมจะกระโดดไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างในนี้เหมือนจะมีเลือดอะไรโอ้โห2เลยว่ะ3ด้วยไอตัวนี้ด้วย เดี๋ยวเราเหมารวมกันเลยนะผม จัดเหมารวม ได้ตัวอะไรบ้าง ได้ทีเล็กบอสนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ฟอร์เรนคองหรือเปล่าใช้ด้วยกัดแม่งเลยนะผมติดลบอ่ะ ไอ้นี่ตายหรือยังเนี่ย โอ้ยังไม่ตายนะผมเดี๋ยวเราไปจัดระเบิดใกล้ๆเลย เอากดผิดเวยเอ้ย หายกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะกระโดดไปที่เกาะนรกเลยนะครับผม ไป ถึงเปล่า ถึงว่ะ กระโดดไกลจัดนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุยหนึ่งรอบแล้วเราก็จะไปศึกท้ายคลิปเลยนะผมจัดไป ลองยิงใส่ พื้นน้ำดูนะผมเผื่อจะโดนนะผม เฮ้ย ซอมโดโดอยู่แถวนี้นี่หว่า นั่นไงครับข้างหน้า เพียบเลย ระเบิดโอ้โหชื่อเต็มหน้าจอครับผม ช็อตนี้สะใจมาก เดี๋ยวเราจะไล่เคลียร์จนกว่าไดโนเสาร์นะครับผมมันจะหมด ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนเหมือนกัน แต่เราไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับผม คำราม จะลองลงใต้น้ำไหม ลองสักนิดนึงก็ได้ปะ ลองสักนิดนึงนะครับผม กัดไปใช้อะไรได้บ้างเนี่ยอุ้ยคำรามใต้น้ำได้ อ๋อทำได้ทุกอย่างเลยนี่หว่าใต้น้ำไหนมีใครอยู่ไหม โอ้โหใต้น้ำเงียบเหงาเลยขอคำรามสักทีนึงแล้วก็ขึ้นบกไป มันไม่สะใจนะผมมันแทบไม่มีไดโนเสาร์เลย น้อยมากๆนี่มีนิดนึงปะปลายนะผมเอาเฮ้ย โอเคเจอละ เมื่อกี้หาเกาะไม่เจอ โอเคผมว่าเดี๋ยวเราลุยแค่นี้พอละเดี๋ยวเราไป เจอศึก โหดๆเลยดีกว่านะผมท้ายคลิปไปลุยกันเลย โอเคครับผมแมตช์แรกเอาแบบว่าน้ำจิ้มไปก่อนนะผมแค่ลองความสะใจนะผมเป็น Prime Alpha T-Rex เลเวล10 ล้านนะผม เอามา35ตัวเฮ้ยมันจะหนีไปไหนโอเคเดี๋ยวเราเปิดมาเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะกด X นะผมดูนี่มันจะตาย ตายเปล่า อุ้ยค่อยๆตายทีนี้ ระเบิดไอชุดโอ้โห เต็มหน้าจอครับผม เคลียร์แบบรวดเร็วเฮ้ยเหลือ1ตัวรอด ไอตัวนี้เอาไงเนี่ย <laughs> หายไปเลยนะครับผม พออยู่ตัวเดียวหายครับผมพอเกาะกลุ่มเนี่ยมันก็จะค่อยๆตาย เก็บศพได้ป่ะ เก็บศพเก็บศพเก็บศพนะครับผม โอเคศพหายโอ้โหแมตช์แรกชิวๆจัด โอเคไป2เป็นแมตช์ที่2ก่อนเลยนะผมน่าจะเป็นของ mod มันแล้วนะแมตช์ที่2เนี่ยไปลุยครับผมโอเคครับผมแมตช์ที่2โอ้โหโคตรแหลกนะครับผมเป็นซาโก้เอ็มเพลเลอร์ดาร์กไซด์ครับผม เลเวล9ล้านนะครับผม ผมเรียกมา20ตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเรียกมันให้มารวมที่เรานะผมเอาพลังลูกไฟไปกินเลย มาให้มันมาเกาะกลุ่มที่เรานะผม ทำอะไรได้เปล่า โอ้ยเสียงโคตรดังเลยว่ะเฮ้ย คำรามกลับแม่งเลยนะครับผมโอ้โหดนตรีแห่งชัยชนะ ดังโคตรๆดนตรีมัน แล้วก็เสียงคำรามมันนี่ดังสุดๆดูที่พลังลูกไฟฆ่ามันได้ไหม เหมือนจะทำอะไรมันไม่ได้นะผมลูกไฟ น่าจะเบาสุด มาเดี๋ยวเรา ไอ้2ตัวนี้นี่จัดระเบิดไปนะผม เอ๊ะเหลืออีก2ตัว เอ้ย3-4ตัวนี่หว่า ตายหมดนะผม เรียกได้ว่าตัวนี้โคตรโหดนะครับผม ถ้าลองกับ Dragon Emperor Darkseid ก็คงจะชิวๆนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราเอาอีกตัวหนึ่งเลยเหลืออีก2ตัวที่เราจะเอามาลองนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยโอเคครับผมแมตช์ลองสุดท้ายนะผมเป็นโดโดเล็กก็อตเลเวล ประมาณ น่าจะ เท่าไหร่วะผมจำไม่ได้น่าจะประมาณ100 ล้านนะผมเรียกมา5ตัวนะครับผม ทุกคนคงรู้นะครับผมว่าตีกี่ทีตาย คำรามแม่งเลยนะครับผม รู้เรื่อง ง่ายกว่าไอ้ทีเล็กอีกว่ะ <laughs> ทีเดียวดับหมดนะครับผม โอเคแมตช์สุดท้ายเนี่ยทุกคนน่าจะรู้นะผมว่าเป็นตัวอะไรนะแต่มันจะไม่ใช่โดโดเล็กก็อตล่างเงาที่สู้กับก็อดฟาเธอร์ครั้งที่แล้วนะผมเพราะว่าผมลืมลง mod มา ก็เลยจะเอาเป็น ไม่เอา Godfather นะครับผม แต่เอาตัวอื่น เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค ไป โอเค ครับผม แมตช์สุดท้ายนะครับผมเป็น Guardian Titan นะครับผมเป็นไททันที่ตัวใหญ่ที่สุดในเกมนะครับผม แล้วก็โหดสุดๆ เดี๋ยวดูค่าพลังก่อนนะครับผม โห เลือดโคตรเยอะเลยว่ะ ไม่รู้จะตีมันโดนหรือเปล่านะแต่ว่าดูเหมือน damage มันจะน้อยกว่าเรานะครับผม เพราะ damage เราแบบว่าวัดไม่ได้แต่มันประมาณ100,000 ล้านนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองตีมันเลยดีกว่า คำรามไป ตามคาดตีไม่โดนครับผม ก็มันเป็นอมตะเนาะ ตัวอะไรก็ฆ่าไม่ได้หรอกครับเนี่ย โอเค โอเค ก็ทำอะไรมันไม่ได้จริงอ่ะ ก็ถือว่า part สุด เอ้ย แมตช์สุดท้ายนะผมก็จบไปนะผม เฮ้ย ผมว่าเดี๋ยวผมให้อีกแมตช์หนึ่งดีกว่า แมตช์พิเศษสำหรับคนดูนะผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าตัวอะไร โอเคครับผม แมตช์สุดท้ายเป็นเต่าเทพนะผม เป็น Mid Darkness Turtle ก็ไอตัวนี้นะผมมันจะเคยเป็นอมตะนะผม แต่ว่าไอตัวที่เป็นอมตะเนี่ยเหมือนทางผู้พัฒนานะผมยังไม่แก้เลยอะ แล้วก็ปล่อยมัน bug ไปอย่างนั้นแหละ ก็คือเอาออกมาปุ๊บหาย มันก็เลยมีไอตัวแบบว่าเป็นแบบที่ไม่เป็นอมตะมาแทนนะผม แต่ค่าพลังนี่จะพิเศษกว่าตัวอื่น ก็ทุกคนคงรู้ดีนะผมว่าตีกี่ทีตาย แต่มันอาจจะมีพลังพิเศษก็ได้นะผม อาจไม่มีใครรู้หรอก โอเคคำรามแม่งเลยนะผมไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ <laughs> ตายโคตรง่ายเลยว่ะ เนี่ยผมเสียดายเต่าตัวนี้จริงๆนะผม มันมีตัวที่เป็นอมตะอยู่นะ ก็คือตัวแบบนี้แหละครับผม แต่ว่าผู้พัฒนานะเขาปล่อยให้มันบั๊กนะผมไม่ยอมแก้ที เอาให้หมดเลยแล้วกันนะผม ไอ้ไททันตัวนั้นนี่พออยู่ไกลๆนี่ไม่โหลดนะครับผม โอเค ก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะผมก็ นานอยู่นะ ประมาณ 20 กว่านาทีนะครับผมก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ